เป็นเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่ามีดาราสาวคนหนึ่ง เธอโดนพ่อแท้ๆทิ้งลงถังขยะ เมื่อตอนอายุได้แค่หนึ่งขวบ แต่ปัจจุบันเธอได้มีชื่อเสียง แล้วพ่อของเขาก็กลับมาแสดงตัวเพื่อตามหาเธอและจะขอเงินเยียวยาค่าเลี้ยงดู ซึ่งเป็นเงินกว่า ห้าสิบ ล้านหยวน หรือราวประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทโดยดาราสาวคนนี้เขาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันสิบ ในวัยแค่ ยี่สิบสอง ปี ในตอนนั้นเธอไม่มีชื่อเสียง แม้ว่าจะมีผลงานบ้าง กระทั่งเธอมีโอกาสได้แสดงในซีรีส์ดังเรื่องหนึ่ง ด้วยบทบาทท่าทางที่บริสุทธิ์และสวยงามของเธอในละคร ทำให้เริ่มมีคนรู้จักเธอมากขึ้น และงานก็ได้รุ่งเรือง มีงานการแสดงมากขึ้น และเพราะบุคลิกที่น่ารักหวานแหววของเธอ กลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับเป็นอย่างมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งขนาดออกรายการกับแม่ เมื่อโดนสัมภาษณ์เกี่ยวกับเบื้องหลังของเธอ ทำให้เธอถึงกับเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่ ร้องไห้ออกมากลางรายการ เธอบอกแค่เพียงว่าตนเองเติบโตมาในครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยว เพราะพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เธอยังเล็กเธอกับแม่มีชีวิตที่เรียบง่ายไม่มีใครมาก่อกวน เธอเข้าใจดีว่าแม่ของเธอลำบากมากในการเลี้ยงดูเธอตั้งแต่เล็กจนโตแม่ต้องวิ่งทำงานหลายๆที่ ทั้งหมดนี้เธอเห็นมากับตาตนเอง ทำให้เธอรักแม่และกตัญญูต่อแม่เป็นอย่างมาก เธอยังบอกอีกว่าจะใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อปกป้องแม่ และเมื่อพิธีกรพูดถึงพ่อจะสังเกตเห็นว่าเธอพยายามหลบสายตาเหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง จากนั้นก็พูดว่าความจริงพ่อไม่ชอบเด็กผู้หญิง เพราะตอนเธออายุได้เพียงหนึ่งขวบพ่อของเธอได้นำเธอไปทิ้งไว้ที่ถังขยะ โชคดีที่แม่ได้แอบมาเก็บเธอไปเลี้ยงดู ถ้าไม่มีอุ้มมือของแม่ ก็คงไม่มีฉันในวันนี้ ถึงแม้ว่าพ่อจะทำกับเธอแบบนี้ แต่เธอก็ไม่เคยบ่นด่าพ่อเลย แม้ว่าเธอจะไม่ได้เกลียดพ่อ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะให้อภัยต่อการกระทำของพ่อ ครั้งหนึ่งขณะที่ไปออกรายการหนึ่ง เมื่อกำลังอัดเทปบันทึกอยู่นั้น พ่อของเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าลูกไม่เคยกตัญญูกับตนเองเลย ไม่เคยถามเรื่องทุกข์สุข แม้กระทั่งขอเงินค่าเลี้ยงดู ห้าสิบ ล้านหยวน หรือราวประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท ก็ยังไม่ให้ แถมยังพูดอีกว่าเธอทำงานหาเงินได้ง่าย ก็น่าจะให้ได้